ก็ใน โอกาสของการฟังธรรม ก็ฟังไปแต่ละครั้ง กุศลธรรมก็เจริญยิ่งขึ้น ถ้าเรา กำหนด จริงๆแล้ว เราจะเห็นคำว่าความเปลี่ยนแปลง และสิ่งที่เปลี่ยนไป ทั้งโลกใบนี้ ทั้งมนุษย์ที่อยู่ในโลก และก็ธรรมชาติทุกอย่าง อยู่ในกฎอนิจจัง ไม่ยั่งยืนไม่ตั้งมั่นไม่ถาวร ก็เปลี่ยน ทุกๆอย่างช้าเร็วเท่านั้น ก็เลยมาสรุปตรงที่ว่า ทุกอย่าง เป็นเพียงสมมุติขึ้นมา ตามความเป็นจริงเกิดตั้งแปรดับ และจะใช้ศัพท์อะไรก็พูดกัน จะใช้ภาษาแบบไหนก็คุยกัน แต่ก็อยู่ในจุดนี้ จะเอ่ยธรรมะ หมวดไหนข้อไหน มันก็เป็นไปเพื่อ ทำให้เราได้เข้าใจความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เท่านี้เอง ธรรมะแท้จริงก็แค่นี้เอง แต่สภาวะธรรมเนี่ย พูดกันจนตายก็ไม่ไม่หมดไม่จบเพราะมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆธรรมารมณ์มันก็หลอนหลอกไปเรื่อยๆจิตเราก็ปรุงแต่งไปเรื่อยๆความคิดความอ่านแล้วก็คิดไปเรื่อยๆจนวิปลาสก็มี แล้วก็สิ่งที่ทำก็ทำไปไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกัน คำพูดก็เหมือนกันไม่รู้หยุดตรงไหน อาตมาก็นั่ง ดูกำหนดแล้ว มันเป็นเช่นนี้เอง เราเกือบหลงทาง ไปกับตัวเอง ไปกับสิ่งรอบข้าง สิ่งแวดล้อม แล้วก็การเป็นอยู่ ใช่ว่าเกือบหลง หรือเคยหลงไปแล้ว สติระลึกได้ ก็ดึงกลับมา เพราะที่สุด ไม่มีอะไร มีเพียงสิ่งที่เกิดตั้งแล้วก็แปรเปลี่ยนไป ก็ถึงทุกคนต้องแก่เจ็บตาย ไม่มีใครหนีชนะสิ่งนี้ กฎก็เป็นอย่างนั้น เมื่อไรเราเกิดมาก็ อยู่ในกฎ ไตรลักษณ์หมดเลย แต่มาไม่สงสัย ศึกษาธรรมะให้ยากมันก็ยาก ต้องรู้ศัพท์รู้แสงรู้ภาษารู้พยัญชนะ ไปเรียนไปท่องไปอ่านไปจดไปจำมา มันก็ถูก ถูกแบบศึกษา เรียนรู้ แต่การปฏิบัติ ทำไงให้เราเข้าถึงความจริง แล้วไม่ยึดกับความจริงโดยสมมุตินั้น อาตมาบอกว่าชีวิตหนุ่มอาตมาไปไหนแล้วอาตมาก็หาไม่เจอ หาไม่เจอ มันไปไหนโยมว่าโยมหาเจอไหมชิดตอนเป็นสาวของโยม หรือตอนเป็นเด็กบอกเจอแล้วเจออะไรภาพถ่ายโถเอ้ยวิดีโอโถเอ้ย อันนั้นมัน สิ่งไม่มีชีวิตนะนะ มันเป็นวิทยาศาสตร์บันทึกให้เราเพลกลับไป ให้เราดูวันนั้นเดือนนั้นปีนั้นพศนั้น แต่บัดนี้ เรากลับไปได้ไหม ไม่ได้ เป็นแบบนั้นได้ไหม ไม่ได้ ให้หน้าตาอย่างนั้นได้ไหม ไม่ได้ แล้วสิ่งที่มันเปลี่ยนไปเรา ดึงกลับมาให้เป็นภาพเดิมตรงนี้แม่น้ำตรงนี้ลำธารตรงนี้ต้นไม้ ตรงนี้ภูเขาตรงนี้โขดหิน ตรงนี้มีหญ้า ตรงนั้นมีคนมีบ้าน กลับไปดูใหม่เลย ต่อให้วัตถุว่ายังอยู่ที่เดิม โยมว่าคนเหมือนเดิมหรือ ตัวเราเองนะเปลี่ยนเป็นคนแรกเลย ไม่เชื่อกลับไปดูบ้านเกิดเมืองนอนอาตมานี่เห็นชัดเลยว่ากลับไป หาดใหญ่สงขลาทีหนึ่งก็โอ้ คนที่รู้จักก็ย้ายกันไปเยอะแยะ หน้าใหม่ทั้งนั้น แล้วคนที่ยังอยู่ก็โอ้ สภาพ ใช้ว่าสภาพ มันไม่เหมือนนะ ที่เราเคยเห็นต้องมาเล่าเรียง ลูกใครหลานใครชื่ออะไร แม้กระนั้นก็ยังไม่คุ้นหน้าอยู่ดีนะ พอเห็นลางๆรูปมันเปลี่ยนไป เสียงก็เปลี่ยนกิริยาอาการก็เปลี่ยนความคิดความอ่านก็เปลี่ยนจิตใจคนก็เปลี่ยนไปตลอด เนี่ยที่คบยากก็เพราะใจมัน มันเปลี่ยนอยู่เรื่อย เออ เราไม่รู้หรอกคนดีวันนี้คือคนชั่ววันข้างหน้าก็ได้ คนชั่ววันนี้เป็นคนดีวันข้างหน้าก็ได้ แล้วแต่ โยมหามาสักอย่างในโลกนี้ ว่าสิ่งใดเที่ยง เอาอย่างเดียวพอ แต่มาก็พอหาได้อยู่หน่อยนึง ความตายเป็นสิ่งที่เที่ยง นั่นแหละ อย่างอื่นแต่มาไม่เห็น ขนาดโลกยังไม่เที่ยงเลย เออ แล้ว เราศึกษาธรรมะ ต้องการความรู้ หรือต้องการความเข้าใจ หรือต้องการ บุญกุศลหรือต้องการมรรคผล อาตมาไม่เถียงกับใครนะเรื่องธรรมะ บางองค์นี้เก่งพูดโอ้ธรรมะ ยกพระพุทธเจ้าได้ มันก็อยู่กับพระพุทธเจ้ามานะเชื่อสูตรหมดทุกอย่าง สูตรนั้นคือเป็นแนวทางนะใช่ ใช่เลย แต่คำว่าทุกอย่างไหม ไม่ ได้เชื่ออะไร ศรัทธาอะไร ความจริง ที่เราเข้าถึงปัญญา และความจริงของปัญญานั้นต้องดับทุกข์ได้ นี่คือคำสอนของพุทธเจ้าที่ชัดเจนที่สุดนอกนี้เป็นภาษา เป็นรูปแบบ เป็นแนวทาง อย่างคฤหัสถ์เขาไม่ได้มีคำว่าวินัย แต่มีแค่ธรรมะ บรรลุได้ไหม ได้ ได้ ไม่ใช่ได้ตอนนี้ได้ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลที่พระพุทธเจ้ามีพระชนอยู่ มีโสดา มีสกิทามีอนาคามีอรหันต์ มี สุดท้ายท่านก็ออกจากสิ่งนั้นเสีย หรือก่อนสิ้นใจก็สำเร็จธรรม ได้ พระอยู่ในธรรมวินัยสำเร็จได้ไม่ได้นั้นได้แบบนักบวช นั้นได้แบบภาคคฤหัสถ์ เหมือนพระทำงานได้ไหมเรียนหนังสือได้ไหม เจ็บป่วยได้ไหม ทุกอย่าง ทำได้ แต่ว่าเขาแบ่งเส้นกันว่า นักบวช อยู่ยังไง สถานที่ตรงไหน การใช้ชีวิตอย่างไร ที่เราเลือก ออกมาเลือกเนกขัมมะ ออกจากกาม ไม่ยุ่งกับเรือน ไม่ไปปะปนกับเขาไม่ต้องไปแย่งชิงกับใครไม่ต้องไปตกล้อต่อเถียงกับใคร ออกมาเสีย เพื่อทำให้แจ้งด้วยปัญญาแห่งความจริง แต่สัจธรรมมันมีอยู่ทุกที่ เมฆลอยอยู่ทุกที่ไม่ใช่หรือ วัดใครก็มีบ้านใครก็มีนาใครก็มีมันผ่านหัวหมดอะ ก้อนเมฆ แต่ใครเข้าใจมัน แผ่นดินมีทุกที่ ที่เรายืนดูเหยียบอยู่เดินอยู่ ใช่ไหมน้ำมีทุกๆแห่งหนไป แล้ว ปัญญาอยู่ไหน ต่อมาว่า ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย ใครดับทุกข์ได้เราเรียกว่าปัญญา ใครพ้นทุกข์ได้ เราก็เรียกว่า ผู้นิรทุกข์ ใครสละตัวตนได้ บุคคลนั้นก็ไม่มีเครื่องผูก เป็นมุนีผู้อิสระ ความหมายอยู่ตรงนี้ นอกนี้เป็นความรู้การอ่านการเขียนการเรียนการอธิบายการเข้าใจรากศัพท์รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เหรอ เอาศัพท์อะไรเข้ามาแปลกๆอีกเอาเพิ่มเข้าไป วิชาการเข้ามาเพิ่มเข้ามา แต่โลภโกรธหลง มันลดลงไหม ธรรมะเขาวัดกันที่ใจไม่ใช่วัดอยู่ที่สมองความรู้ หรือดีกรีของ ปริญญาธรรมหรืออภิธรรมไม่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 ใช่ความรู้ก็คือความรู้ โยมเห็นคนจบมหาลัยเยอะแยะจบป.ตรีป.โทป.เอก ศาสตราจารย์ผู้ช่วยเยอะแยะ พ้นทุกข์ไหม เลิกทะเลาะกันยัง โลภโกรธหลงระงับไปยัง เขาไม่ได้วัดกันแบบนั้น ถ้าวัดกันที่เรียนมาก็จะไปเรียน ไปเรียน เรียนเสร็จแล้วก็ พอปอปอตรีก็ละความโลภได้พอปอโทละความโกรธได้พอถึงปอเอกก็ละความหลงได้ โอ้อย่างนี้กำหนดได้เลยว่าจะสำเร็จปีไหนพศไหนเดือนไหนวันไหน โอ้เห็นแสงสว่างในปลายอุโมงค์เลยนะ ในชาตินี้แหละมีสิทธิ์บรรลุกัน ก็บอกไงว่าไม่ได้จบในมหาลัยเดียวกันไม่ได้บอกคนความสำเร็จมันเท่ากันไม่ บางคนสำเร็จทางโลกล้มเหลวทางธรรมบางคนสำเร็จทางธรรมแต่ทางโลก ไม่มีอะไร โดยวัตถุสิ่งของ แต่บางคนวัตถุสิ่งของเยอะแยะ แต่คุณธรรม แย่ ศีลธรรม ไม่เอาเลย แล้วอยากมีความสุข แล้วคนทุศีลมีความสุข ใช่เหรอ จริงเหรอคนทุศีลมีความสุข คนไร้ธรรมะ จะดับทุกข์ ไอ้ที่มีไม่ได้ดับทุกข์นะมันเพิ่มด้วยนะ เพราะมันเกิดจากความโลภนะ แต่ถ้าเกิดจากปัญญานะโอ้ทรัพย์นี้ มีคุณค่า ใช้ให้ก่อเกิด เมตตากรุณา แบ่งปันความสุข เจือจานความขัดสน เขามีจาคะ คนมีธรรมะเขามีจาคะไม่ใช่ราคะ อันนี้พอมีเงินนะกูจะซื้อราคะแล้วตั้งใจกะได้เอาแต่ของสวยของงามซื้อกามซื้อโอ้โห ปนเปลือก็ไป โธ่นึกว่า มีแล้วเอาไปทำอะไร โถ่เอ้ย หาความสุขนอกจิตเนี่ยนะ ไล่ตะคุบกันเหนื่อยตายเที่ยงคืนตีหนึ่งยังไม่นอนอีกไปไหนอะหาความสุขเมาจนไม่ได้สติความสุขกับแมวสิ เออ อันนั้นเรียกบำเรอปนเปื้อไม่ใช่บำรุง ไม่ใช่ แต่มาบอกแล้วว่า ญาติโยมไม่ต้องมาปนเปื้อ พระ แค่บำรุง ธาตุขันธ์พอ อย่าเยอะกว่านั้น โยมก็ไม่ได้บุญพระก็ไม่มีมรรคผล เอาแค่บำรุงพอ แต่อย่าปนเปื้อ อาตมาจะคอยเบรก ถ้าอะไรที่ ไม่จำเป็นบอกไม่ต้องหรอกโยมไม่ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเยอะไป มากไป นี่แหละความสุข สิ่งไม่เป็นสาระก็บอกไม่เห็นเป็นสาระ สิ่งที่เป็นสาระก็ขนขวายเอา และเราก็จะเป็นผู้มีสาระ ไม่งั้นหาไม่เจอวันวันหนึ่งใช้ชีวิตไปแบบไหน อยากรวยอยากรวยรวยไปไหนบอกจะมีความสุขจริงหรือ สุขแบบไหน บางคนคิดว่ายาเสพติดเป็นความสุขกินเหล้าเมามีความสุข ดูกัญชามีความสุข เลอ กินใบกระท่อมมีความสุข โยมว่าร่างกายมันต้องการไหมถามจริงๆ เราโตมากับอะไร แล้วตอนนี้เราหยิบอะไรเข้าไป เสพอะไรเข้าไป พิจารณาให้เรียบร้อยก่อน อะไรที่มันส่วนเกิน มันเป็นโทษอะไรที่ร่างกายไม่ต้องการเราใส่เข้าไป มันมีภัย งั้นมันคงไม่เมาหรอกกินเข้าไปแล้วเราบอกความเมาคือความสุขป้า <laughs> เลอ สุขเหรอ สุขขอไข่หรือสุขกอไก่ มันสุขกอไก่แล้วมันจะไม่ต่อไป อ้าวพิจารณานะ ถ้าเราเข้าถึงความจริงแล้ว โยมจะเห็นโลกสมมุติ เมื่อเข้าถึงโลกสมมุติแล้วใจเรา จะไม่ติดสมมุติ แต่ก็อยู่กับสิ่งสมมุตินั่นแหละ จับอะไรก็วางได้ ไม่มียางเหนียวติดมือ จับก็วาง แต่มา จับเพื่อ อยู่ในโลกใบนี้ เสร็จแล้วก็วาง ก็ไม่มีอะไรติดตัวจะมาไปนอกจาก กรรมดีกรรมชั่ว และละชั่วละดี ออกจากความ อหังการมมังการออกจากมานะตัวตนจบ เอานะ